อ่ะสวัสดีครับ ต่อกันที่ EP สาม นะครับสำหรับการซ่อมไฮบริดนะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ห้าพัน วัตต์หรือ ห้า กิโลวัตต์นะครับ คลิปนี้นะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคลิป เอ่อ เครื่องตัวเดียวกันนะครับ แต่ยังติดปัญหาอยู่นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทดสอบนะครับ จ่ายโหลด test งานนะครับ ปรากฏว่านะครับ test งานแค่ สามร้อย วัตต์ แต่ช็อตอีกนะครับ IGBT เช็คแล้วนะครับ IGBT ชุด Rectify นะครับช็อตอยู่นะครับ แต่ยังไม่ชัวร์ว่าตัวไหนนะครับ ผมก็จะถอดออกมาทั้งแถบเลยนะครับ มีบางอย่างที่สงสัยอยู่เนื่องจากว่านะครับ เครื่องนี้นะครับได้ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ ก็มีบางอย่างที่ยังสงสัยอยู่ก็เลยต้องถอดออกมาทั้งแถบนะครับ ก็ผมไม่รู้นะครับว่าช่างคนไหนทำมาก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันนะ ก็ต่อกันนะครับทำคลิปต่อกันเลยนะ จากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในจำพวกนะครับ คลิปฟังเพลินนะครับ ก็คือจะทำไปบ่นไปโม้ไปนะครับ ใครที่มีเวลาก็ฟังกันไปเพลินๆก็ได้ ฟังกันเล่นๆไปก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะมีเนื้อหาสาระอยู่ในคลิปบ้างนะครับ ปะปนกันไปกับเรื่องราวสัพเพเหระนะครับ เรื่อยเปื่อยเนาะ ก็ทำกันไปนะครับ คุยกันคุยกันไปนะ ซึ่งตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาทำมาอย่างนี้ ทำยังไงนะครับ ขา ขาอุปกรณ์นะครับ ไม่รู้ว่าควันนะครับ ขาอุปกรณ์ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่ายังไงนะครับ ทำไมมัน มันเป็นงองอนะครับ บัดกรีแล้วทำไมต้องพับขาด้วยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ มันก็เลยจะลำบากเวลาถอดนะ นี่ นี่ นี่นะครับ ขามันงออยู่นะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการเห็นภาพที่ชัดเจนก็จะเอาตัวนี้ออกนิดนึงนะครับ นี่บางขานะครับ มันจะงออยู่พับอยู่ ก็ ก็งงเหมือนกันนะครับว่ามันพับได้ยังไง นี่นะครับ ขาก็เป็นบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเนาะ ก็ไม่มีอะไรครับ ผมสิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่าอะไหล่ มันคือก่อนหน้านี้ มัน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 ไม่เสียนะครับผมเช็คแล้วเช็คชัวร์แล้วนะครับตอนแรก IGBT มันไม่เสียนะ ที่ผมซ่อมก็ซ่อมชุดได้นะครับ ซึ่งสัญญาณ test ทุกอย่างผ่านหมดแล้วแต่ปรากฏว่าจ่ายโหลดทุกอย่างจ่ายโหลดได้แป๊บเดียว นะครับ IGBT ช็อตนะครับพอ IGBT ช็อตทำให้ MOSFET ช็อตไปอีกสองตัวนะครับก็ถอดออกแล้วนะครับแต่ ยังไม่เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ ปัญหามันก็นี่เห็น มันก็มีอยู่เรื่อยๆมีอยู่แบบบ่อยๆนะครับสำหรับเครื่องที่ ติดปัญหาซ่อมไม่จบนะครับ ผมจะ test ให้ลูกค้าก่อนนะเพราะว่าก่อนที่จะส่งงานก็จะ test แบบนี้ ปกติผมจะ test ไปถึงเก้าร้อยวัตต์ต่อเนื่องนะครับ ลากยาวๆทิ้งไว้นะครับก็ถ้าไม่ร้อนไม่ error ไม่ ระเบิดอะไรก็ค่อยจะส่งลูกค้านะครับ แต่เครื่องนี้นะครับ test ด้วย supply ตัวน้อย supply ตัวเล็กนะครับตัวที่ผมใช้ประจำที่ถ่ายให้เห็นในคลิปนะครับ ใช้แค่ตัวนี้จ่ายนะครับจ่ายมา สิบสอง แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับแล้วก็ test หลอดไฟแค่ สามร้อย วัตต์นะครับณขณะนั้น test ได้แค่ สามร้อย วัตต์ปรากฏว่า IGBT ช็อตนะครับ ผมก็เลยต้องรื้อออกใหม่นะ ต้องรื้อออกใหม่แล้วทีนี้ก็ เข้าสู่ขั้นตอนการวัดสัญญาณนะครับวัดทุกจุดเลยนะครับก่อนที่จะใส่กลับเข้าไปใหม่ผมจะวัดสัญญาณด้วย scope วัดทุกจุดถ้าออกมาปกติถึงจะใส่ IGBT เข้าไปใหม่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมไม่ได้วัดสัญญาณเพราะว่าเนื่องจากว่า IGBT มันไม่เสียนะครับก่อนหน้านี้นะ IGBT ไม่เสียเสียชุดนี้นะครับแต่ปรากฏว่าพอทดสอบโหลดนะครับ IGBT ชุด Rectify ดันเสียซะนี่นะครับ ซึ่ง ก็ทำความมึนงงพอสมควรนะครับอยู่ดีๆพัง นะ ซึ่ง test โหลดน้อยมากนะครับโหลดสามร้อยวัตต์นะ ผมก็เลย เข้าข้อสงสัยว่าอะไรที่ใส่มา เบอร์ไหนยังไงนะครับแท้เทียมยังไงนะครับก็เลยจะถอดออกมา ทุกตัวเลยนะครับ ถอดออกมา test ทุกตัวเลยว่ามัน มันเป็นยังไงนะครับโดยการจะถอดเอาที่ เอ่อเอาตัวที่มันเสียนะครับมา วิจัยดูนะครับว่าอะไรมันเป็นยังไงนะครับแท้หรือเทียมหรือใส่มาไม่ได้เกรดนะครับถ้าเกิดว่าผมเช็คแล้วมีตัวเดียวที่เป็นของปลอมทั้งแถบนี้ผมจะโละทิ้งทั้งหมดนะครับ ผมจะไม่เหลือไว้สักตัวนะครับเก้าตัวต้องเปลี่ยนทั้งหมดผมจะต้องแจ้งลูกค้าด้วยต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับอาการนี้ นะถ้าผมเกิดตรวจสอบเจอตัวเสียเอ่อตัวเกิดเป็นอะไหล่เทียมแค่ตัวเดียวนะครับผมจำเป็นจริงๆต้องเปลี่ยนยกชุดทั้งทุกตัวเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่านะ ถ้าเจอของปลอมแค่ตัวเดียว แล้วมัน ไอ้ทั้งแถบเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับซึ่งดูภายนอกนะครับแทบจะแยกไม่ออกไม่ใช่แทบจะแยกไม่ออกสิเดี๋ยวนี้นะครับแยกไม่ออกแล้วถ้าดูถ้าดูภายนอกแยกไม่แยกไม่ออกเลยว่าอะไรแท้อะไรเทียมมีวิธีเดียวที่เราจะแยกออกได้ก็คือทุบนะครับทุบดูชิปด้านในนะครับซึ่งการทุบดูอะไรทุบดูชิปด้านในนะครับ ไอตัวที่ทุบมันก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อเกิดเจอของปลอมอยู่ในเนี้ยปะปนอยู่ในเนี้ย นะครับเราจะไม่สามารถแยกออกได้เลยว่าตัวไหนของแท้ตัวไหนของเทียมเพราะฉะนั้นแล้ว ปลาเน่าตัวเดียวอาจจะตายยกข้องได้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับ ต้องถอดออกทั้งแถบนะ เรามาดูกันผมก็ลุ้นอยู่ภาวนานะครับว่า อย่าให้เป็นอย่างที่คิดนะครับถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คิดก็อาจจะแสดงว่า มันมีปัญหาที่ชุดไดหรือปัญหาอย่างอื่นนะ ก็เดี๋ยวแก้ไขชุดไดแล้วก็ต้องลองต่อไปนะถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาอย่างอื่นแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่คิดขึ้นมานะครับจบเหตุเลยถ้าเป็นอย่างที่คิดขึ้นมา IGBT เก้า ตัว นะครับ เปลี่ยนทั้งแถบนะครับไม่งั้นไม่จบนะ เกิดเปลี่ยนเฉพาะตัวที่มันเสียนะครับ แล้วยังมีของเทียมของปลอมปะปนอยู่อย่างเงี้ย เราจะไม่รู้และเอ่อเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าตัวไหนแท้ตัวไหนเทียมมันก็จะเสียอีกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ยังไงก็ ต้องขออภัยนะครับถ้า เอ่อมันจำเป็นนะครับค่าใช้จ่ายก็อาจจะ สูงหน่อยนะครับเพราะว่า IGBT แพงมากนะครับเบอร์พวกนี้ นะครับของแท้นะครับ แพงมากๆนะครับเบอร์ละ ร้อยบาทขึ้นนะครับ อาจจะบอกราคาแน่นอนไม่ได้แต่เกินร้อยแน่นอนนะครับของแท้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ก็ถึงได้ภาวนา นะครับว่าพยายามภาวนาว่าไม่ให้มันเป็นของเทียมไม่ให้เป็นอย่างที่คิดนะครับแต่ผมก็ แอบเสียวๆอยู่เหมือนกันว่าอาจจะเป็นอย่างที่คิดเพราะว่าอยู่ดีๆนะครับเทสโหลดแค่นี้นะครับพังนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับมีการแก้ไขซ่อมมาแล้วเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ อะไรไม่ได้เป็นอะไรเดิมจากโรงงานแน่นอนมีรอยเปลี่ยนอุปกรณ์มาแล้วนะครับ นี่ขาก็นะครับงอทำไมก็ไม่รู้ <laughs> นะครับก็สไตล์นะครับช่างแรก ทำไปก็บ่นไปนะครับนี่ นะผมก็ไม่รู้นะว่าช่างคนไหนทำก็เอาเป็นว่านะครับเขาก็อาจจะไม่รู้หรือเปล่าว่าอะไรเป็น ยังไงหรืออาจจะเป็นเทคนิคเขาอันนี้ผมไม่ขอก้าวล่วงแล้วกันนะครับ คือยังไม่ฟันธงนะว่าเป็นอะไรแท้อะไรเทียมเดี๋ยวนะครับถ้า ตรวจสอบแล้วนะครับเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ แต่ปกติแล้วนะครับถ้าแบบ ครึ่งครึ่งกลางๆแบบเนี้ยนะครับคือถ้าพังแล้ว ช่างคนเดียว <laughs> ซ่อมจบเลยอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาแต่ถ้าเป็น งานซ่อมต่ออย่างนี้ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงนะครับ ถึงบางบางบางกรณีนะครับลูกค้า ยำมาก่อนแล้วอย่างเงี้ยนะครับบางทีถ้ามันหนักหนาจริงๆนะครับยำมาเละเลยลายขาดเละตุ้มเป๊ะ แล้วส่งมาให้ทำต่ออย่างนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับบางงานถ้ามันหนักเกินไปถ้ามันต้องแก้งานเยอะเกินไปขออนุญาต ส่งคืนนะครับ ก็ขออนุญาตไม่รับนะครับมันอาจจะ มันอาจจะเสียเวลามากไปนะครับสำหรับ ปกติถ้าเสียเลยซ่อมเลยมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้า ต้องมาแก้งานเก่าที่บางที ทำไปเยอะแล้วนะครับบางทีลายวงจร ขาดเละตุ้มเป๊ะเลยอย่างเงี้ยผมมันมันก็แก้แก้ไขยาก นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะยากต่อการ ตรวจซ่อมก็เลยบางทีก็ต้องขออภัยนะครับ ลูกค้าบางคนก็ยังไงก็ อย่าว่ากันนะครับบางทีมันไม่ได้ หยิ่งหรือว่ายังไงนะครับไม่ได้เห็นแก่เงินหรือว่ายังไงแต่บางทีนะครับต้องยอมรับว่า มันมันยุ่งยากจริงๆที่ต้อง เอ่อแก้งานเก่า <laughs> นะครับ ก็ต้องขอความกรุณานะครับความเข้าใจกันด้วยนะทำได้นะครับลองทำได้แต่นะครับ ก็ อย่าให้มันเละมากนะครับถ้าจะซ่อมต่อลองสามารถลองทำเองได้ แต่ไม่ใช่ว่าทำเละแล้วแก้คืนไม่ได้อะไรก็ใส่มาไม่ครบ วาง <laughs> ก็กลายเป็นว่านะครับต้องมาตามใส่อะไรบางตัวเราเราเราไม่รู้ว่าถอดออก มันก็งานมันก็ยาวนะครับยังไงก็ต้องขออภัยนะบางคนอาจจะมองว่าแบบยังไงเหรอทำไมงานไม่รับ <laughs> บางทีมันก็ผมเคยเจอแล้วไงมันก็เลยนะครับ มันมันหลายอย่าง นะบางทีงานทำมาเยอะแล้วแล้ว เรากว่าจะได้ซ่อมอาการเสียมันจริงๆต้องไป แก้ลายวงจรแก้นู่นนี่นั่นเยอะมากนะครับ ก็ยังไงก็ขอความเห็นใจกันนิดนึง <laughs> นะครับบางทีถ้ายำมามาเยอะอาจจะไม่รับนะครับผม คลิปนี้นะครับอาจจะเนื้อหาสาระ ไม่ไม่ไม่มีเนื้อหาสาระสักเท่าไหร่ เป็นคลิป ทำไปบ่นไปนะครับใครมีเวลาก็ ฟังกันเพลินๆนะครับก็อาจจะได้ ความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่แค่ถอดอุปกรณ์แค่นั้นเองนะครับถอด IGBT ออกมาซึ่งนะครับปกติ นี่อย่างตัวอย่างที่ทำให้อยู่เห็นตอนนี้เลยนะครับปกติถ้าโรงงานใส่มานะครับ ผมน่าจะถอดเสร็จไปนานแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็น <laughs> อาจจะเป็นลูกค้าทำเองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็พับขามาเกือบทุกตัวเลยไม่รู้พับทำไมนะครับก็เราบัดกรีมันก็อยู่แล้วไม่ต้องงอขานะครับ มันมันถอดยากนะครับ มันถอดยากมากนี่นะครับเป็น ตัวอย่างกันจะจะเลยนะตอนนี้เลยนะครับถ้าผ่าน การ ทำมาแล้วมันก็จะมีอะไร ยุ่งยากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับไม่ได้ เกินความสามารถอะไรที่จะ ทำนะครับ ก็ทำได้นะครับแต่ ถ้า ส่งมาให้ทำเลยจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าจะลอง วิชาลองซ่อมเองอันนี้ก็ไม่ได้ว่านะครับก็ลองลองได้นะครับ อย่างที่บอกลองได้แล้วถ้าไม่จบก็ส่งมาให้ทำต่อได้แต่ขอความกรุณานะครับ อย่า อย่าให้มัน เละมากนะครับมันมันซ่อมยาก อย่างเคยเจอออฟกิตเครื่องออฟกิตธรรมดาตระกูล SUOER หรือ ที บี อี นะครับ เล่นถอดบอร์ด อี จี เอส ถอดเข้าถอดออกนะครับไม่รู้กี่เที่ยวแหละแต่ลาย ลายไอไอส่วนที่เหลือลายวงจร ไอเหลือน้อยกว่าส่วนที่ขาดอีกนะครับ บอร์ด อี จี เอส ขามันเยอะแล้วขามันเล็กมันถ้าถอดเข้าถอดออก บ่อยๆนะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะ เละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ เลยต้องบ่นกันนิดนึงนะครับยังไงขออภัยนะครับคลิปนี้เป็น คลิป ช่างบ่นนะครับช่างขี้บ่นก็ทนฟังกัน ไปแล้วกันนะครับเบื่อเบื่อเอ่อเอ่อ ฟังก็แก้เบื่อแก้เซ็งกันไปนะครับ ใครที่ขับรถอยู่หรือนะครับกำลังจะนอนก็ฟังเพลินๆไปก่อนนอนฟังไปทำงานไปอะไรก็ได้นะครับ อ่า ก็นี่นะครับกว่าจะถอดอุปกรณ์ ขา มอสเฟต ได้เออขา IGBT ได้ก็ นะครับหลายนาทีแล้วนะครับคลิปนะครับทีนี้นะครับก่อนที่จะยกออกก็ ดูว่าขานะครับมันหลุด ทุกขาหรือยังนะครับถ้าพร้อมแล้วก็อ่ะดึงออกได้เลย เท่าที่เห็นนี่มันโยกทุกขาแล้วนะครับ มันหลุดออกจากเบ้ามันทุกขาแล้วแต่มันดึงออกไม่ได้ เพราะว่ามีการงอขาไว้นะครับ อันนี้เพิ่งเคยเจอเป็นเคสแรก โอ้โห ถ้าดึงมากๆอาจจะทำให้ลายวงจร มันเสียหายได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้อง งอขาคืนที่เดิม <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่า ใครหมั่นไส้นะครับแกล้งช่างหรือเปล่านะ ช่างไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อนนะครับ ยังไง มีอะไรก็พูดจากันนะครับ คุยกันดีๆได้นะครับเกิดเป็นคน ไม่ต้องแกล้งกันก็ได้นะ อันนี้ล้อเล่นนะครับคงไม่มีใครแกล้งหรอกแค่ล้อเล่นพูดเล่นเรื่อยเปื่อย ก็ ก็ยังไม่ออก นะครับ ผมพยายามจะไม่ทำให้ลายวงจรมัน ช้ำนะครับ มันแก้ไขยากนะครับ พยายามทำให้ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดอะนะ มันมีตัวไหนอีก ทำไม อีไม่ยอมออก อ่านี่เจอแล้วอีกขาหนึ่ง นะครับ ไม่ยอมออกเนี่ยตัดแม่มเลยนะครับ เหลือไว้บัตรกีก็พอ อุ้ย ติดขาไหนวะ อ่า มันถ้าจะเป็นปัญหามากกว่าที่คิด นะครับ เล่นงอมาสารพัดทิศทางเลยนะครับไม่ใช่พับขาธรรมดานะครับ ซ้ายบ้างขวาบ้างหน้าหน้าบ้างหลังบ้างโอ้โหนะครับกว่าจะออก อืม อุ้ย อ่ะออกมาแล้ว นะครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว กว่าจะออกมาได้อ่ะบอร์ดตัวนี้เอาไว้ ตรงนี้ก่อน นะครับจะได้วิจัยตรวจสอบกันต่อไป นะครับส่วน MOSFET เอ่อ ไอ จี บี ที มันไม่ระเบิดให้เราเห็นนะครับแต่มีตัวช็อตอยู่ นะครับ มีตัวช็อตอยู่ นะจะไล่วัดนะครับด้วย อุปกรณ์ที่คุ้นเคยนะครับ Component นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ใช้มิเตอร์วัดให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าทำการอธิบาย เรื่องการวัด MOSFET วัด ไอ จี บี ที ทุกคลิปเนี่ย นะครับไม่เป็นอันทำการทำงานพอดีนะครับ มันค่อนข้างลึกลับซับซ้อนนะครับ โอเค คลิปการวัด component หรือการวัด IGBT หรือ MOSFET ผมได้เคยทำไว้แล้วนะครับ คลิปละเอียดเคยทำไว้แล้วนะครับ ก็ขออนุญาตไม่ทำทุกคลิปนะครับ ยังไงรบกวนขอเอ่อย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมก่อนก็ได้นะครับ การวัดอุปกรณ์ IGBT หรือว่า MOSFET นะครับอ่าโอเคกลับสู่เนื้อหานะครับ ผมได้ตรวจสอบแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามตัวนี้เสียนะครับ ดูจากภายนอกมันก็อะไหล่ปกติทั่วไปเลย แต่นะครับอย่างที่ผมบอกผมสงสัยว่า ไม่รู้ว่าเกรดอะไรเป็นของแท้หรือของเทียมยังไงนะครับ ผมจะขอพิสูจน์ให้เห็นกัน จะๆเลย ซึ่งเท่าที่ดูมันก็น่าจะเป็นของแท้จากภายนอก นะครับนี่ นี่งัดขาพังไม่เป็นไรเพราะมันเสียแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ยอมออก นะครับ ก็ใช้ความรุนแรงนิดนึง แน่นหนาเหมือนจะเป็นอุปกรณ์เดิมด้วยซ้ำ นะครับ ดูจาก ดูจากลักษณะแล้วเหมือนเป็นอุปกรณ์เดิมจากโรงงานนะครับ เป็นอะไรเดิมจากโรงงานแต่ไม่เข้าใจว่าอยู่ดีๆนะครับช็อตได้ยังไง มีอะไรตรงไหนอีกหรือเปล่านะครับ แต่อย่างที่บอกนะ อะไรอาจจะเป็นของแท้นะครับ เพราะว่าผมดูด้วยสายตาแล้วนะครับ มันติดแน่นขนาดนี้อาจจะติดมาจากโรงงานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะให้ชัวร์นะครับ ผมก็ต้องทุบดูก่อนนะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าใครติดตามกันมานานๆนะครับ ผมจะเช็คอะไหล่ว่าเป็นของแท้ของเทียมโดยการทุบดูชิปด้านในนะครับ ทุบดูแล้วก็ชิปด้านในมาเปรียบเทียบกับ อของแท้ที่ติดมากับโรงงานตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ของที่ติดมากับโรงงานตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นของแท้ ผมก็จะทุบดูชิปด้านในนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลไว้นะครับ เก็บไว้ เก็บตัวมันเนี่ยนะครับที่ทุบเนี่ยเก็บไว้เป็นข้อมูลเลยนะครับ ผมจะมีเกือบทุกเบอร์ที่เป็น เครื่องไฮบริดนะครับ จะทุบเก็บข้อมูลไว้หมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะทุบให้ดูนะ ทีนี้นะครับเมื่อเราตรวจสอบแล้วยกตัวอย่างว่ากรณีว่าตัวนี้อะไหล่เป็นของแท้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่ามันเสียได้ยังไงโดยการนะครับไล่วัดสัญญาณทุกตัวเลยนะครับ โดยซ่อมภาค ดี ซี to ดี ซี ไว้ก่อนนะครับ ซ่อมชุดนั้นนะครับ เปลี่ยน MOSFET ตัวที่ว่ามันช็อตนะครับ เปลี่ยนเสร็จนะครับ ก็เปิดเครื่องวัดสัญญาณนะครับ เดี๋ยวจะวัดสัญญาณให้ดูกันนะครับ มันออกมาปกติไหมนะครับทำไมถึงพังทำไมถึงช็อต นะครับ แล้วก็ต้องไล่ดูจุดอื่นด้วยนะครับ ว่าเพื่อนช่างเรา ทำอะไรไว้ตรงไหนไหมนะครับนี่แหละครับเป็นความยุ่งยากของงานซ่อมต่อนะครับปกติถ้าเป็นเครื่อง ที่พังมามือแรกนะครับก็ใช้เครื่องใหม่ๆพังมาปกติเครื่องนี้น่าจะจบไปตั้งนานแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่องซ่อมต่อมันก็เลย เดาทางยากนิดนึงนะครับ นะ อย่างที่บอกนะครับตอนแรก ไอ จี บี ที มันไม่ช็อตนะพอทดสอบไปทดสอบมา <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับโหลดแค่ สองถึงสามร้อย วัตต์ช็อตซะงั้นนะครับ อันนี้ผมจะทุบนะครับอาจจะไม่ได้ถ่าย ภาพไม่เห็นนะนะครับแต่ จะทุบให้ได้ยินเสียงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับใครที่ใส่หูฟังอยู่ก็ระวังนะครับ หูระเบิด นะครับโอเค เดี๋ยวจะ ให้ได้ยินเสียงก็น่าจะพอนะครับจะทุบให้ดูกันเลย อ๋อ ผลปรากฏว่านะครับ มันเป็นของแท้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายซูมให้ดูใกล้ๆนะขอทุบทั้งสามตัวเลยเพื่อไขข้อข้องใจ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มนะครับยังไม่ดึกเท่าไหร่นะ สองก็เป็นของแท้ ตัวที่สาม ก็เป็นของแท้นะครับสรุปนะครับ ไอ จี บี ที ตัวนี้นะครับ น่าจะอย่างที่คิดไว้นะครับเป็นของเดิม มาจากโรงงานนะครับเป็นของแท้ทั้งสามตัวนะครับที่มันเสียนะครับน่าจะเป็นที่ชุดไดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ อ่า ไม่รู้จะเห็นไหม ฟืบ อืมเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีตั้งขาถ่าย ฟึบ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูกันใกล้ๆ ยี่สิบกว่านาทีแล้วคลิปนี้นะครับนี่คลิปของแท้นะครับจะเป็นแบบนี้ นะชิปมันจะใหญ่นะครับ ของแท้เป็นยังไงนะครับชิปพวกนี้มันจะใหญ่ นะชิปด้านในถ้าของปลอมมันจะเห็นชัดมากชิปเล็กมากนะครับเท่าเม็ดถั่วก็มีนะครับเล็กมากๆเลย นะเล็กกว่า เม็ดถั่วนะครับเล็กเท่าเม็ดงาก็มีนะของแท้ของเทียบเนาะ ใช้แป๊บเดียวพังนะครับถ้าเป็นของเอ่อเทียมเนาะส่วนตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ออย่างที่บอกนะครับผมจะมีของแท้ที่ติดมาจากโรงงานเอาไว้เทียบนะครับไว้เทียบขนาดชิปด้านในเนี่ยนะครับดูด้านในนี่รู้เลยนะครับเราดูด้านนอกนะครับแยกไม่ออกของแท้ของเทียมเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้นะครับใครสั่งอะไรมาจากที่ไหนนะครับ สั่งมาเผื่อไว้ตัวหนึ่งแล้วเราทุบดูเลยขนาดชิปด้านในนะครับ มันเท่าตัวเดิมของโรงงานที่ว่ามันเสียไหมนะครับเอาของโรงงานมาตัวหนึ่งนะครับ มาทุบนะครับของเดิมมาจากโรงงานนะไม่ใช่ของที่ผ่านมือช่างมาแล้วนะครับเอาของเดิมที่มาจากโรงงานถ้ามันเอาตัวที่เสียนะครับมาทุบตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับเก็บไว้เป็นข้อมูลเลยนะครับทุบตัวที่ว่ามันเสียเก็บไว้เป็นข้อมูล ว่าของแท้ขนาดชิปมันจะเท่าไหร่นะครับมันจะขนาดไหนนะครับกี่มิลกี่มิลนะครับมันไม่ถึงขนาดต้องอใช้เวอร์เนียวัดว่ากี่มิลนะครับ แต่มันจะชัดเจนเลยถ้าของปลอม ขนาดชิปมันจะเล็กนิดเดียวนะครับเมื่อเทียบกับของแท้เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้ละเอียดที่ต้องมาวัดถึงระดับมิลลิเมตรแต่ มองด้วยสายมองด้วยสายตาเปล่าเราก็จะรู้เลยว่าขนาดชิปมันเป็นของปลอมนะครับผมไม่รู้ว่าจะหาอะไรของปลอมที่ไหนมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่ามันไม่มีนะครับอะไรของปลอมที่เคยสั่งมาก็มีเป็น ลังเลยตอนนี้ที่เก็บไว้ไม่ได้ใช้นะครับก็ ทิ้งนะครับมันใช้ไม่ได้ก็ลองสั่งมาก็หมดตังค์ไปเยอะเหมือนกันนะครับกว่าจะเจอที่ที่ว่ามันให้อะไรแท้มานะครับสั่งจากจีนนะครับสั่งจากจีนไม่ต้องสงสัยว่าอะไรเป็นของที่ไหนนะครับเดี๋ยวนี้นะครับของจีนทั้งหมดเกือบจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของจีนทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นของจีนก็มีทั้งของแท้และของเทียมนะครับใครสั่งอะไรจากจีนมานะครับถ้าเห็นว่าราคามันถูกแบบปกติถูกจนผิดปกติไม่ต้องสั่งมานะครับเสียตังค์ทิ้งของผมมีเป็น มีเป็นลังเลยนะครับที่สั่งมา ขนาดคิดว่าราคามันสมเหตุสมผลแล้วราคาค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะครับสั่งมาเป็นตัวอย่างทีละ สิบถึงยี่สิบ ตัวสั่งมาก็ยังเจอของปลอมก็ยังต้อง เสียตังค์ฟรีก็ทิ้งนะครับก็เสียเสียเวลาที่จะไปตามทวงตามตังคืนอะไรอย่างนี้นะครับมันเสียเวลาก็ ก็ช่างมันนะครับเราสั่งมาเจอของปลอมเราก็ทิ้งก็ไม่ต้องไปสั่งร้าน นั้นอีกนะครับก็แค่นั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มาทำ อี พี ต่อไปนะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับถ้าจะทำ อี พี เดียวก็ขอเอาเป็นว่านะครับมาทำให้ชมกันต่ออีก อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครข้องใจสงสัยตรงไหนนะครับก็ คอมเมนต์นะครับสอบถามได้นะครับคอมเมนต์สอบถามได้แล้วผมก็จะมาไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับก็สงสัยยังไงอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้สุดท้ายก็ขอฝากให้กดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์นะครับก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับถ้าใครดูมาจนถึง นาทีสุดท้ายตอนนี้นะครับ นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จะเข้านาทีที่ ยี่สิบแปด ถ้าใครดูมาจนจบก็ขอบคุณมากครับที่รับชม ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ติชมกันด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ